สำบายดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน สบายดีทั้งเมืองไทยเมืองลาวและก็ต่างประเทศ
สบายดีพี่น้อง
บ้านโคกบ้านป่าเขามาหาสิแตกหยังเฮ้ไปย่างพุ่น หืเขามาหาสิแตก
เอามาเหรอจะแตกแต่ว่าเนาะ อุ้ยมาเขียบชุบบ่เจ้าเฮ้ย
บริสุกแล้วมันจนติอ้าอีมึง
หลายอลี
เออแม่แม่แม่มาข้ามมามันมาคืนมาเคียบแม่
มากูสิซอยเฮ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
มาหลายอลีพี่น้อง
ผู้ได้ไปเปิดเพลงบ้าน หึ สิพาเจดำไปใส่พี่น้อง อ่าเฮาก็ขึ้นไปขึ้นมากะดึงนางออกมาจากรูจากอ่าสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในนานะพี่น้องมีแต่สัตว์สัตว์ทั้งงัวทั้งควายทั้งหมูหะเบ็ดเป็ดเก็ดไก่ <laughs> หมูเห็ดเป็ดไก่ ดึงส่วนนางออกมาทำบุญ อ่าสวย คนยากจนเนาะพี่น้องอ่ะมึงย่างไวๆดูไปให้เขาปิดเพลงให้กูดูไปไวๆ
บุกตำ
เสื่อง
ตำปะ
มาแต่ไซเดียวนี่นะโอ้ได้โหลดใหม่มอนี่ไปเมื่ออย่าขี่รถรอไร ฮอนเลยพี่น้อง น่าใช่ยายนะ
ไปลงไม่ภูมิ
ลงไปใส่นะไปเอิญหานะแม่
จะงอกมาเลย
งานนี้เป็นไงเลยวะ
ตลาดผู้บ่าวและเคยเป็นผู้สาว <laughs> เปล่าหยอกเราพี่น้องเลย อ่าอันเทือนเราผู้โจรขึ้นแหละพี่น้องเพิ่นก็ไปขอความช่วยเหลือนำเฮาเมื่อคืนเมื่อวานในย่างไป ให้เฮามาซอยเหลือ ก็เลยเว้ากันกับเอื้อยทางเมืองนอกทางเยอทางนอร์เวย์ เพิ่นก็โอเคหนึ่งพันบาทพี่น้องจ้า ขอบคุณขอบคุณหลายๆก็เลยมากับเจดำมาเนี่ย เจดำน่ะจักเขามากับไผเขามากับผู้บ่าวหรือว่าใดๆบ่ได้แนมทางพี่น้องเอ้ย
บ้า
ไป ไป
บ้านตกลง
แม่นบ่เฮ้ยสาบานบ่เฮ้ย
สาบาน
อ่าสาบานเออว่าบ่ทันมีหยังกัน
สาบานว่าตายแต่ว่าบันมีหยังกัน
อ่าพี่น้องสาบานว่าซั่นพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องอืม
สาบาน สาบานอันนั้นบันมีหยังกันดอกพี่น้องเอ้ย
อืม มันมีหยังกัน
เฮาก็อยู่เฮาก็อยู่กับน้องเอิญเนาะ
อยู่ไปพังไปยังบ่ทันว่าตกลงเอาบ่ทันว่าตกลง
อืม
บ่เอา
อืมบ่ทัน
อืมตามนั่นแหละ
บ่ทัน ยังพันได้ตกลง
<coughs> แต่ว่ากระแสในเรื่องซ่องน้องเอิญซ่องน้องแคทซ่องแม่น้องแทนเฮาบ่ขอเกี่ยวเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือเฮาก็ถ่ายประจำถ่ายปัจจุบันถ่ายตลอดกับเจดำเนาะ
เออ มื้อใดเฮาตกลงนั่นหากพี่น้องสิเห็นมีเฒ่ามีแก่คักแน่พี่น้อง
อืม อืมก็มีการสู่ขอข้างแน่ก็สิมีขาดอกขาดองก็สิมีอ่าคำตัดสินคำเว้าพิจารณาข้อผูกมัดแหล้วเนาะ ว่าเออสิเฮ็ดแนวใดต่อไปอยู่ในใดสิมาในใดสิมาอยู่ในใด
อืม อืม เฮาก็ต้องมีเฒ่ามีแก่แล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่แม่นว่า
อืม
สิเอาโลดดอกเฮาก็ได้
ก็ลูกมีพ่อมีแม่อยู่เนาะ
เออเฮาก็ยังดัดก่อน
<laughs> ห่วย ไปนำเหาะใส่เนาะ สงสัยเป็น นำงัวเถา เฮ็ดได้แหละเพิ่นไปคอฮอดเฮือนฮอดซ่านเพิ่นก็นอนไข้มามื้อสองมื้อสันเขตว่าโจรขึ้นเฮือน ว่าอีน้อยไปหาช่วยเหลือแหน่เงินสิซักยมซักยาก็บ่มีว่าซั่น ที่จริงลูกเพิ่นน่ะก็มีเด้อพี่น้องเด้อแต่เพิ่นก็ทุกข์คือกันนั่นแหละ ก็เบิ่งเนี่ยสภาพเฮือนเพิ่นก็นี่ เฮือนโบราณ อาการแต่ข้าวใดพุ่นแหละข้าวปุข้าวปุ
ลูกก็อยู่น้ำลูกน้ำผัว
ก็น้ำใจก็บ่หลวงบ่หลายก็ช่วยๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะ
น้ำลูกก็อยู่ครอบไผครัวมัน
แม่นลูกเพิ่นก็มีมีทุกคนแต่ก็ทุกข์ยากปากมองคือกันนั่นแหละหาเช้ากินค่ำ
ย่างไปทางไหนซะ
อึดข้าวอึดน้ำพี่น้องเอ้ย ไปนำเด้อ ส่วนเจดำมาทำบุญร่วมกันครั้งแรกพี่น้องเอ้ย อ่าช่วยเหลือคนยากจนนั่นแหละ จากเอื้อยใจดีทางนอร์เวย์บ่หลวงบ่หลายเนาะพี่น้องถอยบรรเทา ถูกไปเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย
ไปไว้ไปไว้ไปห้องบ้านโลกคันบ่เห็นน่ะ
บ่หลวงบ่หลายกะ เพิ่นเอื้อยเพิ่นซอยมาพันหนึ่งก็ให้เอื้อยได้คืนไปหนึ่งหมื่นเด้อเด้อหนึ่งหมื่นหนึ่งแสน
ผู้ใดถือลอตเตอรี่ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องไอ้บ้านนะ
อืมเฮ้ยเอียงก็จับบ่ถึกแม่นบ่
เยี่ยงจับนี่
ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดสี่เจ็ดบ่แปดเจ็ด
ยังเรียงบางเทียนเจ็ดยังเจ็ดยังก่อนเรียง
สี่เจ็ด สี่เจ็ดยังวะบักบอยน่ะแปดเจ็ด มันก็เลขหมูอันเดียวกัน
มันออกอย่าง
เออ เออเอียงบ่ซองโตจับน่ะ
มันออกอย่าง
มันออกเลขลิงหกสามสะบอกกับหาศูนย์สะบอก นี่แหละเออกูก็บ่ค่อยเข้าใจปานใดบ่ได้เบิ่ง
พี่ตาก็โทร
โอ้ย
พี่ตาก็โทรมาเองแล้วเราถือ
<coughs> ไผ
พี่ตาก็โทรหาเอง
เออมื้อนะงมมืดไปพี่น้องกลางคืนบ่ได้ถือโคมถือหยังเลยเฮ้ยกำเกาะกำเกาะไปพี่น้องยายคนที่โจรขึ้นบ้านในคลิปบ่าวขวัญนั่นแหละพี่น้อง ก็คลิปละลายคนอยู่ดอกเนาะเฮาก็บ่ได้มา ถ่ายมาอีหยังแต่ว่าเพิ่นก็ไปหาเฮาหั้นนะพี่น้องเฮาบ่ได้มาถ่ายมาหยังแต่เพิ่นก็ไปหาเฮา
เพ่เพ่มามามา
ลูกชายเพิ่นไปนำบัดนี้เพิ่นไปหาเฮาไปหาเฒ่าแม่โอ้ยอีนางเอ้ยซอยกูแหน่เพราะว่าเฮาก็จักสิแนวใดพี่น้องเฮาเป็นคนสงสารคนเนาะ
ลูกชายพอไปนำ มาถามหายายไปใช้คือว่าสี่ขึ้นเฮือน
จักแนวว่า <laughs>
บ่แล้วเพราะว่า
สบายดีพี่น้อง
นี่เด้
บ่แล้วเพราะว่า
พาเลาะบ้าน
ผู้ไปผู้
กาสิรุ่นลาวคราวเดียวกับ มานั่งพี่แม่เฒ่า กับเฒ่าแม่เฮาแหละลื่นกันปีหนึ่งว่าซั่น
ที่หนึ่ง
ก็เป็นเสี่ยวกันเฮ้ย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 หั่นแหละ
น้องสาวพี่สาว เออก็เฮ้ยแล้วอย่างนั้น
เพิ่นไปขอความช่วยเหลือ
รุ่นที่หนึ่ง
เจ้าก็อีแม่นะไพ่ดื่มกัน
คอยรุ่นที่หนึ่ง
เออ
แค่นั้นรุ่นน้องพรมรุ่นน้องปีมาลง
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดบ่
เจ็ดสิบเอ็ดเดือนที่เขามาเดือนแปดนี่นี่เดือนแปดเดือนนี้พอดีออกมาเลยได้
อืมอีแม่น่ะอีแม่น่ะเจ็ดสิบ อืม เศร้าแล้วบ่ไข่น่ะ
ไข่แล้วเนี่ยว่าจะมาไข่พ่อมันว่า
สิไปซักยมซักยาก็บ่มีเงิน
บ่มีเงินนี่แหละจะซื้อยากินนะยาสูตรพันสูตรละพันนะ
ซักยาดีซักยาแล้วก็ใส่สโลมมันมีแห้ง
เนาะ
เออ เงินก็พอได้แต่บรรเทาไปนะเออบ่ได้ช่วยหยังหลายมากมาย
อืม
ให้เจดำมอบเนาะพี่น้องทำบุญนั่นก็เจดำเฮ้ย
อืม อืม
มอบให้เราอ่ะ
เอ
อ่ะจับกับยายคนละครึ่งเฮ็ดภาพหน้าปก นี่แหละยายเอ้ย อันให้พรอันลูกสาวเด้อทางเมืองอันนอร์เวย์ทางเมืองนอก
คือนี่ไง
อัน ลูกสาวทางเมืองนอกก็แล้วกันบ่เฮาก็บ่อยากอันย้านเอื้อยบ่สะดวกสิ
เออเอาเด้ อ สบายดีเด้อพี่น้องอย่าใจดีเด้อผมฝากเงินฝากคำมาช่วยเหลือแม่ใหญ่
ออกนาม
ขอบมกขอบใจเด้อลูกเอ้ยให้เจ้าอยู่ดีเมี่ยงเจ้าห่างจะมีให้มีหลายกว่าเก่าให้ได้ ร้อยให้ได้เป็นพันได้พันให้เป็นหมื่นเด้อมาช่วยเหลือแม่นี่แหละ
สาธุสาธุสาธุเด้อเอื้อยเอ้ย
สาธุเลยให้อยู่ดีไม่แห้งให้มันให้ยืนเขาให้มีผู้หักผู้แพม ให้เงินหลายๆกว่าเก่าเด้อแม่แม่ก็ว่าบ่เป็นลูกเอ้ย
อืม อืม น้ำใสใจประเสริฐเพิ่นก็ได้
บ่เคยพอเห็นแม่ก็ได้
ที่ซอยคนถูกยากไร้มา
แม่สุขนี่แหละบ่มีหยัง
อืม
ที่หายเบิดจังว่า
แตกเบิด <laughs> คาราบาวพันเสือพันสะอาดหมุนเบิดบ่
เออ เราไฟยาสารคำแดงให้เนี่ย
ในคลิปเบาควันนั่นแหละพี่น้องสิเห็นอยู่ดอกคลิปหลายคนอยู่มาถ่ายเบาควันเบาไก่
ยาสารคำแดงให้เสีย อืม
อิหยังซับปูยีบ่มาถ่ายพี่น้องเอ้ย
ว่าว่าอันนั้นเอานั่นได้อยู่บ่แม่ร้านเฮา
บ่แม่นร้านแต่ร้านในบ้าน
บ่แม่นร้านใด ร้านใหญ่ที่เท่าต้นตาลผู้เดียวน่ะ
อยู่กรุงเทพติดโควิดก็หากะเซา
เทพที่โควิดนั่นอันนี้เราคนมาอยู่ในบ้านในเมืองแม่มากับคนปากคลองพูนพี่น้องเลย
อืม
แต่ว่าแม่เฒ่านี่เป็นผู้เฒ่าแล้วเขาว่าห้องลูกหลานว่าลูกหลาน
อืมว่าลูกหลาน
ก็ห้องไม่เท้า
บ่แม่
อืม
เนาะ
ห้องแม่เฒ่า
อืมก็
แมน
ลูกหลานในบ้านว่าซั่นซะ
ในบ้านนี่นี่
บ่แม่นลูกหลาน
ลูกหลานในบ้านบ่บ่แม่นพี่น้องก็ห้องแม่
มัน
พอแล้ว
เฒ่าพี่น้อง
เออ
แม่เฒ่ามันก็อยู่ผู้เดียว
เออถือกันน่ะแม่
อืม
หลานอยู่กรุงเทพหลานชายนั่นก็ได้
เฒ่า
อืมอืม
ลูกชายก็อยู่หน้าพุ่นบ้านนี้ผู้อยู่ดอนพุ่นเขามาอยู่นั่นแม่อยู่นี่นะ
ลูกเพิ่นก็เอาลูกเอาเมียแต่ว่าก็บ่มีผู้ใดมีบ่มีผู้ใดดึงไผหั้นนะพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเบิด บ่สุข มันให้ดึงมีแต่ส่งเขาส่งของกินให้แม่เงินคำน่ะบ่มี
อืม อืม
จีแลเจ็บไข้ก็มาเบิ่งอยู่นี่มาเผาเนี่ยมาเบิ่งแม่อยู่
อืม
เงินคำกับสิซาทิพย์บ่ว่าดอก
ในเงินแล้วก็
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยจักสิไปหาอิหยังเนาะโควิดกันแนวนี้
ซื้อ ซื้อ
โดย
ซักยา
ครอบครัว
โดย
ใส่สโลมใส่ถุงน้อยนะ
อืม อืม
อืม อืม
ใส่สโลมทงน้อยหั้นแหล้ว
เออไปซื้อบ้านหาที่พันนั่น
อืม
เงินอันที่เหลือเขาเพิ่นซื้อผ้าให้นั่น
อื
แล้วก็จะสิซื้ออยู่กินให้เขาแทนมื้ออื่นเช้า
ม อืมอืม
สิผูกแขน
บ่าวควันเพิ่นก็ได้มาซอยเท่าใดสองพันบ่
บอกควันนั่นแหละซอยเงินบอกควันผู้เดียวนั่นแหละซอยสองพัน
เออเออเออ เออเออดีใจนำยายเอ้ยนั่นแหละที่ยังมี
อืม
ผู้ยื่นมือเข้ามาซอยอยู่เฮ็ดได้ได้แหละ
อืม เจ้าก็บ่มีดอกว่าฉันเขาเจ้าหอยต้น
อืม
อืม
ก็ตอนนี้ก็ยังซอยซอยครอบครัวเอื้อเตื่อยครอบครัวไข่ดาวหั่นแหละ
อืม อืม
ที่ซอยกัน
อืม
ตั้งแจกหั่นแหละแจกข้าวให้นางได้ขึ้นสวงสวรรค์พุ่นแหละ
อืม อืม มื้ออื่นน่ะสิผูกแขนอันนี้บัดนี้
อืมอืม
คันคำไรแม่ <coughs> จะเอาไก่บ่อันนั้นเอาหยังก็เอาเลยว่ะ
เฮาก็บ่จักสิหลายสิว่าเฮาก็ปรึกษากับเอื้อยทาง
อืม
นอร์เวย์ว่าเฮ็ดได้ยายเพิ่นก็มาขอความช่วยเหลือเฮาก็สิอยู่เงียบเป็นบ่
อืม
เฮาก็มันโอ้ยคนสงสารคนพี่น้องคันได้ยินมาแล้วมันก็
นั่น นั่นนั่น
คิดอยู่หั้นแหละบ่ได้แล้วคิดแล้วมันต้องได้เฮ็ดได้ทำพี่น้องเอ้ย
นั่นนั่งเลย
ให้ได้เพิ่นไปหาให้ได้กะ
อืม
มันบ่หลวงบ่หลายแหละไปหาก็ได้ซอยส่ำนี้แหละแม่เฒ่าเอ้ย
อืม อืม อืมสาธุใส่จำนวนกันยังว่าใส่เงินละข้ามเพื่อไร
อืม อืม อืม
อยู่สู้อย่างนี้แหละ
อืม
ได้ได้แหละ แต่ว่าป้าไข่จนเป็นหย่อนหย่อน
ซอกมาเลยแต่พุ่นน่ะ
จนไปเว้าเลยจนบริว่าอัน
เท้าเดียวนี่
ท่านผู้นี้ถ้าคนอยากว่าคำเริ่มเนี่ยแต่ว่าบักซิมเลยแหละ
<laughs> หอยก็บักเอาแล้วสิเฮ็ดได้ซะ
ว่า
อืม
แม่เจ็บแม่สู้หย่อน คุณว่า มือนั่นแบบนี้นั่นสองมือมานี่นักขึ้นขึ้นขึ้น
อืม
มันไปถึงว่า
นั่นแล้วเขาว่าซอก
ชอบ
อันนั้นแล้วซอก ซอกมาเลย
โอ้
น่าก็สิโซ่เลยแหละฮะ
นั่นแหละจังหวะคันมือปัวแม่ชอบ
ไปซักยาวิตามินใส่สะโลมโลด
เออนี่แหละพี่น้องเลยเงินคำมากก็จะไปเขาเซโลคนแหละ
อยู่เป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หลานต่อไป
ส่วนดึงหันหวานหันเงินเด้
เป็นหมู่เป็นคู่อีแม่ไป
อ ครูให้เงิน
อยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานนี่แหล
อืม สา
อืม
ะ
ธุ
อืม
สาธุสาธุเอาเงินมาสงสารแม่ให้มาซักจักจักให้หมันให้ยืนคือแม่นี่เด้อให้ร่ำให้รวยเด้
อืมสาธุสาธุสาธุอยู่ไปร้อยปีร้อยพรรษาพุ่นแหละ
อ เอาใจอืม สาธุ
อืม
โอ้ย
บ่ฮอดร้อยนะเฮ้ยคน
ฮอดร้อยบ่เฮ้ยฮอดร้อยไปบ่เป็นลำบากลูกหลานอีกแหละ
หอดได้ หอดลอยนะยาลอยปลายหันยังยาหน้าที่นี่
เอาแบบเอ่อ <laughs> สิมาแซงตัวเองหรือว่า
อืม
<laughs> เอาแบบอัน
คนคนตะกี้ฮอดได้ไหมเนี่ย
อืม
คนของมือนี่บ่ฮอด
<coughs> แบบไปบ่ได้แล้วไปแล้วนะเฮ้ยนะเนาะต้องลำบากลูกหลานอีก
อุ้ยเอาบ่ฮอดร้อยนะฮะ
อืม
อืม
โอ้ยแต่สุดเลยต้นในต้นหางจะมีในหางเด้อเลยเอามา
โดยโดยสาธุ
ไปสู้ไปมาเสือเรือไม่เท่าซอยป้าไม่เท่าก็แม่นป้าก็แม่นขอให้ทุกความทุกความอยู่ดีแม่สุหลับสุรวยสุขมาน
อืม
ให้ทุกมีลอยขึ้นพันมีพันขึ้นหมื่นนี่นั่งเด้อซอยนี่เออ
สาธุสาธุ
ออกรถวีโก้
ช่วยเรือ
สาธุ
ไว้เด้อเฮ้ยเด
แม่ใหญ่เออ
เอาออก
้อ
อืม
รถวีโก้นำกันได้ไปเจดำไม้ประสงค์อย่างเฮาขี่วิขึ้นวีโก้ว่าซั่นอยู่
เออเอาโก้ซะเพราะแม่เฒ่าจะขี่น้ำ เออเพราะแม่เฒ่าจะขี่น้ำนี่
สา ธุ
บ่ได้ฮัดอัน
อืม
ได้ขึ้นไปเที่ยวแน่
ไปเที่ยวหาผู้บ่าวใหม่บ่เฮ้ย
เฮ้ย
เออไปเลยนะ
โอ้ยคันแม่ได้วีโก้นะสงสัยสิบ่ได้มาวุ่นวายแล้วแหละกับภาพนะ <laughs> สิพาเจดำไปไกลๆ <laughs> โอ้ยเหยียบ
อ้าวเหยียบ
เออ
ขี้งัว
งัว
เอา
วู้เหยียบงัวไปโต
เออแล้วยิ่งพามาจมอยู่นะ
หนาวเลย
เขาก็คิดเขาขึ้นพิษก็นะเขาอยากว่าเมาว่าเมียเขาอยู่เขาหลว่านั่นเขาเขาบอกคิดเจ้าแต่
ไทยไหมคะ
พามหนักเนี่ยพามว่าง
<sighs>
<laughs> ไม่ผมบอกว่าพี่ใจห่อนสิจังว่าหมอว่ะ
ป้าพี่น้องสิพาเจดำเมื่อละหิวข้าวเฮาสิลงไปซักวัคซีนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ไปนั่ง
ไป
มีสื่อไปซักวัคซีนอยู่ที่สว่างมื้อ
เออ
เฮาก็สิ
นี้นะ
เออ
มื้อหางัวเฮา
นี่นะเอาไปชักกับไป
ไผมีสื่อซะบ่
มีเขาก็คงบ่ได้บอกเขาจดใจ
อ๋อ
แต่เขาว่าพวกหูหอดพญาตะกี้นั่น
อืม
อืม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 
เด้
อืมอืม
ไปหาเมื่อก่อนไปเถอะเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งหั่นแหละเบิ่งแย่งตัวเองดีๆ
เออไปไปอยู่นี่จ้า อืม
อัน
ซักยมซักยาเขาสะโลมมันมีเหือมีแห้ง
เขาจะล่มมาแล้ว หาที่ที่เนาะ
โดยโดย
ได้แล้วหาที่ที่
เอ้ยมันกะหาสิบพันบ่หาสิบซีซีนะสโลม
อืม
เมื่อคืนน่ะกับลูกชายเฮาออกไปนอนใส่เบสกับอัน บ่าวหลีกพี่น้องกับไอ้หลีกเพิ่น จักได้กบจักโตมายืนให้แม่
ยัง
บ่ได้เบิ่งซ้ำว่าละครั้งซ้ำหาพี่น้องอย่างนี้แม่แม่ก็มานะ
ต้มที่เราจะไหนเขามา
พุ่นนะกินก่อนละกินก่อนแม่แล้ว
กินเรียบร้อย
แม่นะบ่ทันกินข้าวดอก
กินเรียบร้อยได้พี่น้องเลย
อันได้ปนกบออกไปส่งพ่อพ่อก็ออกแต่เด้อคน ยันงัวบุหัว ป้าเฮ้ยเครื่องปลูกเลยนะเฮ้ย มืดตึ๊บเลย ต้นหมากตะลิงปิงนี่พี่น้องเด้นี่ กินหมากมันแสบขนาดได้นี่ โอ้ย เฮ็ดแขว
กินไปเถอะกินกิน
ยังต้นมะพร้าวเตี้ยเท่าแม่พี่น้องเลย นั่นก็ต้นหมากมี่ได้กินหมากเขาหมากแล้วนะพี่น้อง
สูงสูงวิทโจรนะได้พี่น้องนี่
สูงวิทโจร
ตะกี้นะนี่
ตะกี้นะเพียงนี่แล้วเขาจองกินหมากมันนะ
ตะกี้นะมีแต่โจรกับโจรผู้เจ้าบ่ได้กิน
อืม พ่อคลิปหนาเป็นเออว่าระยะห่างพี่น้อง นะคะ เรื่องเจดำกับอันพี่น้องขอน้ำลายด้วยพี่น้องอย่าพึ่งดราม่าในสองค่ะด้วยพี่น้อง <laughs> เพราะเขาก็บ่ได้ อิหยังกับเข้าเจ้าเนาะยังบ่ทันว่าอิหยังเฮากับยังไป ตะล่อนตะล่อนสายเฮานี่แหละเนาะสายบุญกุศลพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อขอบคุณทุกๆท่านพี่น้องเอ้ย ว่าลายอย่าห่างเนาะ ใช้บักฮัมมาได้ไหม ลาผีแล้วน้องเพียงจะมีเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสองเก๋สายแดกพี่น้องเอ้ยสำบายดี